สวัสดีครับ Chang Luang JDIY จะมาทำคลิปในการเปลี่ยน O-ring ท้ายแคมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของน้ำมันรั่วลงด้านท้ายและทำให้เกิดเครื่องคราบน้ำมันที่ตัวเครื่องยนต์ ก่อนอื่นเลยต้องถอดหม้อกรองอากาศ ซึ่งอยู่ในคลิปที่แปะไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ผมต้องถอดตรงนี้ออกก่อนครับ เพื่อเปิดชุดนี้ออก ปลั๊กตัวนี้ออก ครับตัวนี้โอ้โห ถึงก็หักเลยนะฮะ เพราะว่าเก่าละ ก่อนอื่นผมถอดชุดรางสายของหัวเทียนครับ เพื่อให้สามารถขยับตัวนี้ไปได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดัน ตัวฝาเมื่อกี้ออก ต้องระวังนิดนึงครับคือบีบแล้วกลัว หัก เราถอดชุดสายด้วย เพื่อให้มันสามารถขยับได้ แล้วก็ต้องถอดชุดรางสายไฟตัวนี้ด้วย เสร็จแล้วจะมีสลักตรงนี้นะ เพราะนั้นเราต้องดึงสลักตัวนี้ออก เพื่อสามารถที่จะเลื่อนได้ไปนิดนึง เดี๋ยวชุดนี้จะขยับได้นิดหน่อยครับ ทีนี้เราเห็นไอ้ตัวน็อต ตัวท้าย camshaft แบบ2ตัว อันนี้ตัวที่1อันนี้ข้างล่าง ใช้ประแจเบอร์10ทีนี้สิ่งที่กลัวคือจะดึงออกมาได้ป่ะเดี๋ยวก็ต้องคอยดูที อันนี้เป็นก๊อกแก๊กนะครับก็ ผมจะถอดออก2ตัวนะ ต้องใช้มือนะเอาไปล้วงแล้วจะค่อนข้างแคบนิดนึง ได้มาแล้ว1ตัว กลัวหล่นครับไม่ใช่อะไร ต้องใช้มือเข้าไปช่วย เหมือนจะงัด ขึ้นงัดลงครับ แต่ต้องระวังขั้วนิดนึงขั้วตัวนี้ ขั้วจะแตกก็ด้วย งัดจนฝานี่ออกมา ตรงข้างล่างนั่นก็คือ ตัวฝาปิดท้ายตัว camshaft นะครับที่เราถอดมา จะเห็นมันมีคราบน้ำมันอยู่ ก็สันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากตัวซีลตัวนี้ รวมกันนะครับ โอเคนะครับ O-ring สำหรับตัว camshaft นะครับตัวท้าย camshaft ก็คือตัวนี้ นะครับก็คือเป็น part O-ring ขนาด 46.8 คูณ 2.2 ตามนี้นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทีพอดีจำไม่ได้ อันนี้คือของใหม่ อันนี้คือของเก่าครับ เห็นว่าการยืดตัวเนี่ย เหมือนสปริงเลย แต่นี่จะนิ่มกว่า หลังจากนั้นผมจะประกอบเข้าคืนครับ ตัวที่เป็นเว้าเนี่ยต้องอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือประมาณนี้ แล้วก็ใส่ น็อตเข้าไปนะครับ ลองดู กลัวอย่างเดียวคือน็อตหล่น เพราะมันค่อนข้างแคบเลย ทีนี้ก็ไล่ขันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวแรงบิดผมจะใส่เข้าไปนะแต่ว่า จริงเนี่ยมันต้องมี บล็อกที่เกี่ยวกับแรงบิดเนาะที่เป็นประแจแหวน แต่ผมไม่มีครับ อันนี้ก็ใช้ให้ตึงมืออย่างเดียวเลยครับ ทีนี้ก็ ยึดน็อตนะครับ ตัวจุดต่อตรงเนี้ย2ตัวก่อน ต่อมาก็จะประกอบตัวกรองอากาศ กลับอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ